สวัสดีค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์ป้าถอนกันนะคะว่าป้าถอนมาขุดอะไรตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็มีน้องข้างบ้านมาช่วยป้าถอนนะคะ เอาท่อลงเพื่อจะเอาดินมาถมนะคะ แล้วป้าถอนจะทำร้านอะไรมาฟังป้าถอนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าถอน
สวัสดีค่ะ
อ่า ตรงนี้ป้าถอนจะทำร้านอะไรคะที่จะถมใหม่อะค่ะ
ขายข้าวจี่ค่ะเผื่อมีไอติมก็เอาไอติมตะมอกมาลงขายค่ะ
อ๋อ ไอติมลุงม็อกนะคะ แล้วก็ข้าวจี่ป้าถอนนะคะ
ค่ะ
ใครอ่าผ่านมากกอกก็มาอุดหนุนป้าถอนนะคะ กับลุงม็อกค่ะนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ ก็อ่าเริ่มเอาดินออกนะคะ เพื่อจะวางท่อต่อแล้วก็เอาดินมาถมนะคะ คนไหนลุงม็อก
นี่เสื้อสีฟ้าเนี่ย
เสื้อสีฟ้านี่นะคะ ลุงม็อกเมื่อกี้พูดผิด <laughs> นะคะ
<laughs>
อันนี้คือร้านใหม่ที่ป้าถอนอ่าเอ่อท่อนี้ป้าถอนลงเองหรือว่าคุณกิ
แม่ เอฟ ซี โอนมาให้ค่ะ
อ๋อ แม่ เอฟ ซี โอนมาให้ป้าถอนนะคะเพื่อที่จะมาทำท่อ
ค่ะ
แล้วก็เอาดินมาถมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำร้านอ่าฝั่งนี้นะคะ
ค่ะ
โอ้ยยอดเยี่ยมเลยนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเมื่อไหร่ป้าถอนจะทำร้านเสร็จนะคะ อ่า เอฟ ซี มาก็อย่าลืมมาอุดหนุนอุดหนุนนะคะ ป้าถอนกับลุงม็อกนะคะ วันนี้ลุงม็อกขุดเองเลยนะคะ ลุงม็อก อ่า
จะเผาอะไร
ขุด ขุดเพื่อจะวางท่อนะคะ แล้วก็หินมาทำอะไรคะป้าถอน
ก็เอามาเทหน้าค่ะ
อ๋อ หินเอามาเทเวลาถมดินเสร็จเสร็จก็จะเอาหินวางข้างบนเพื่อไม่ไม่ให้มันอ่าเลอะนะคะ ไม่ให้มีฝุ่น ดินจะมาลงวันไหนคะป้าถอน
นี่ติดต่ออยู่นี่
อ๋อกำลังติดต่อ
เดี๋ยววางท่อแล้วก็เอาดินลง
ค่ะ ก็ติดต่อนะคะ ดินอยู่นะคะ ถ้าวางท่อเสร็จก็ให้ดินให้รถดินเอาดินมาลงนะคะ ก็จะได้ที่เพิ่มอีกเนาะน้ำนี้ก็จะไหลยาวไปนู่น
ค่ะ
ไปลงฝั่งโน้นนะคะที่มันที่ต่ำ
ไปลงห้วยโขง
นะคะ ทางโน้นจะต่ำอันนี้เราใส่ท่อยาวไปทางโน้นนะคะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้น้ำมันมันท่วมเนาะค่ะนะคะตรงนี้ก็จะไม่มีเป็นหลุมแล้วไม่งั้นก็อันตรายนะ ถ้ามืดๆอ่ะ มันก็เป็นแบบที่ลึกนะคะ เพราะตรงนี้ก็ถมมาถึงตรงนี้เนาะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้าถอนค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
พี่ดาเนาะขอบคุณค่ะพี่ดา
ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวดาสัตหีบ
สดาสตินะคะ
<laughs> จ้าขอบคุณป้าถอนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ